ฤดูแล้งอันยาวนานได้ผ่านพ้นไปแล้ว ไม้ไผ่ป่าเริ่มแก่จัด เหมาะแก่การนำมาทำปีกธนู ซึ่งธนูที่พี่ช่างจะทำในคลิปนี้ จะทำธนูเทรดิชั่นประยุกต์แบบถอดประกอบได้ ด้ามจับธนูส่วนใหญ่จะนิยมทำจากไม้เนื้อแข็ง เช่นไม้พยูง ไม้ชิงชัน ไม้นาคบุตร แต่ที่บ้านของเรามีเพียงแค่ท่อนไม้มะขามผุ ซึ่งเป็นไม้เนื้ออ่อนน้ำหนักเบา จึงทำให้เรามีข้อจำกัดในการออกแบบปีกธนู โดยปีกธนูนั้นจะต้องมีแรงดึงที่ไม่สูงมากนัก ทั่งตีมีดคู่ชีพอันนี้ แท้จริงแล้วมันคือมนดัดเหล็กค่ะ มาเริ่มวาดแบบด้ามจับกันเลย สำหรับธนูเทรดิชั่นเป็นธนูแบบดั้งเดิมที่มีทั้งธนูชิ้นเดียวทั้งคัน และธนูแบบถอดประกอบได้ เสน่ห์ของธนูชนิดนี้ คือจะมีความคลาสสิกอยู่ในตัว มาพร้อมองค์ประกอบหลักสามอย่างก็คือ มือจับ ปีกธนู และสายธนูค่ะ ไม้มะขามชิ้นนี้มีรอยฉีกและเนื้อไม้ผุ จึงจำเป็นต้องวาดแบบหลบในส่วนที่ฉีก และพยายามหลีกในส่วนที่ผุ ไม่ว่าจะเป็นด้ามจับธนู หรือแม้แต่ด้ามมีด ก็จะใช้หลักการออกแบบเดียวกันก็คือ จะต้องเข้ากับสรีระของผู้ใช้งานใช้ไม้ทาบแบบเพื่อให้สามารถเลื่อยได้ตรงยิ่งขึ้น เลื่อยตัดไม้ให้มีขนาดใกล้เคียงตามแบบภาพโครงร่างมากที่สุด การถากไม้เนื้อผุจะต้องเลือกใช้มีดหรือขวานที่มีความคมจัด สามารถควบคุมน้ำหนักมือได้แม่นยำ เพื่อป้องกันไม้ฉีกนั่นเอง จริงอยู่ที่การถากไม้ตามลายเส้นจะป้องกันเนื้อไม้ฉีกได้ดี แต่ในบางจุดที่เป็นจุดอับ ก็สามารถเลือกถากจากด้านข้าง แทนการถากตามลายเส้นไม้ได้เช่นกันค่ะ เซาะตามความโค้งของด้ามจับ ในส่วนนี้เราจะเลื่อยตัดออกเพื่อติดแผ่นไม้พยูงสำหรับรองลูกศร เพื่อให้ยิงได้ลื่นยิ่งขึ้นด้ามจับธนูหนาเกินไป จำเป็นจะต้องผ่าออกเกือบครึ่ง พอผ่าครึ่งแล้วก็ต้องมาขัดเก็บรายละเอียดเสี้ยนไม้ ไม้ที่นำมาทำเป็นปีกธนูสามารถเลือกใช้งานได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นไม้ผสมที่เป็นการนำเอาไม้เนื้อแข็ง ไม้เนื้อเหนียว และไม้เนื้ออ่อนมาประสานกัน เรียกว่าปีกธนูแบบลามิเนต แต่เราเลือกใช้ไม้ไผ่ป่าที่หาได้ใกล้บ้านค่ะ หลังจากผ่าครึ่งแล้ว ก็ต้องมาเหลาไม้ไผ่ให้ส่วนโคนหนา ทว่าส่วนปลายบาง ถากปีกธนูให้บางลง เพื่อให้แรงส่งดียิ่งขึ้น พี่ช่างเลือกใช้ใบกบรีดไม้ในการเก็บรายละเอียด โดยทั่วไปแล้ว ปีกธนูไม้ไผ่จะต้องผ่านการดัดและรมโดยใช้ควันไฟ แต่บังเอิญว่าไม้ไผ่ของเราแห้งจัดจนมีรอยร้าว หากนำไปอังไฟก็จะทำให้รอยร้าวนั้นขยายมากยิ่งขึ้น เราจึงใช้วิธีเหลาไม้ให้บางที่สุด เพื่อให้ไม้สามารถโค้งงอและส่งแรงจนได้ดี ถ้าต้องการถากโค้ง ถากระยะใกล้ ให้เปลี่ยนจากการดันคมกบไปด้านหน้า เป็นการดึงถอยหลังแทน การขูดบริเวณที่เป็นข้อไม้ อย่าลืมเอียงใบกบเพื่อขูดแนวทะแยง วิธีนี้จะไม่ทำให้ไม้ฉีกขาด และสามารถขูดได้เรียบเนียนยิ่งขึ้น ปีกธนูเสร็จแล้วก็มาทำด้ามจับธนูกันต่อค่ะ ขูดปรับผิวให้เรียบเนียนเพื่อให้สามารถติดประสานกันได้แนบสนิทยิ่งขึ้น เลื่อยตัดโคนและปลายปีกธนู ปีกธนูไม่จำเป็นต้องมีความสมมาตรด้านขนาด แต่ต้องมีความสมดุลด้านแรงดึง การขัดร่องเพื่อรองปีกธนู ควรใช้วัสดุทรงกระบอก ห่อหุ้มด้วยกระดาษทราย แล้วจึงนำไปขัด จะทำให้ผลงานออกมา โค้งเว้าได้แนบสนิทกับปีกธนูยิ่งขึ้น รองยางเพื่อลดแรงรีคอย ซึ่งยางที่ใช้ก็เป็นยางในรถจักรยานยนต์ ถ้าไม่มีการรองยาง อาจทำให้ปีกธนูและด้ามจับเกิดรอยร้าวจากแรงสะท้อนกลับ ซึ่งจะส่งผลต่ออายุการใช้งานของธนูคันนั้นอย่างแน่นอนค่ะ การเจาะสำหรับใส่น็อตยึดในครั้งนี้ เราใช้สว่านมือ แต่ก็ต้องใช้อย่างระมัดระวัง เพราะความแม่นยำอาจจะไม่เทียบเท่าสว่านไฟฟ้า สายธนูเรานำมาจากสายพานเก่าของเครื่องจักรการเกษตร ถ้าหากสังเกตให้ดีจะพบว่า สายพานเหล่านี้มีเชือกซ่อนอยู่ใต้เปลือกสายพาน และเชือกเหล่านี้จะทนต่อแรงดึง ไม่ยืดหด ซึ่งถือเป็นสายธนูชั้นยอดเลยล่ะค่ะ ลอกยางที่ห่อหุ้มออก เพื่อให้เชือกมีความหนาเสมอกัน มัดปมเชือกสำหรับร้อยใส่ปีกธนู บากร่องใส่สาย เสร็จแล้วค่ะ ธนูไม้ไผ่ถอดประกอบของพวกเรา โดยในการรองยางจะรองสองชั้น ชั้นแรกเพื่อใช้รับแรงในส่วนโคนของปีกธนู ส่วนชั้นที่สองนี้จะพับทบให้มีความหนายิ่งขึ้น เพื่อรับแรงการดีดกลับของปีกธนูนั่นเอง ทดสอบความสมดุลของธนูคันนี้ โดยจะวัดจากบริเวณง่ามมือของคนยิง ใส่สายแล้วมาทดลองยิงกันเลยค่ะ ส่วนลูกศรดอกนี้ เป็นลูกศรที่เหลือรอดจากคลิปการทำธนูครั้งก่อน ซึ่งพี่ช่างตีหัวลูกศรขึ้นเอง ปล่อยลูกศรจากธนูสู่เป้าหมาย เมื่อพ้นสายมิอาจฝืนให้คืนหวน เหมือนบางคำพูดเพลินเกินทบทวน อาจแหลมล้วนเหมือนลูกศรบั่นทอนใจ
จบ